ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งคุณหนิงคุณผู้ชมที่เมื่อวานผมก็พูดไปแล้วในตอนเย็นนะ
ค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยในมุมของสื่อนะโอ้โห ในมุมของสื่อยิ่งสื่อสมัยนี้นะมันควรจะเป็นประเด็นที่แบบมันมากเลยนะในการขุดคุยในการขยี้นะรวมถึงไอ้เรื่องภาพเขียนโมเน่ด้วยเนี่ย แต่ปรากฏว่าสื่อไทย แปลกอะ เบาบางมากนะ เล่นข่าวนี้เบาบางมากนะ เทียบกับกรณีของพี่เอจำได้ไหมช่วงเลือกตั้งผู้ว่ากทมช่วงหาเสียงเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยดร.เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ผู้สมัครจากประชาธิปัตย์เนี่ยตอนเปิดตัวท่านก็พูดเรื่องราวประวัติของท่านว่า ท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของดร.เฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์และไปเชื่อมโยงว่าเป็นหลานของไอน์สไตน์ ปรากฏว่าโอ้โหมีการจับผิดกันไปสัมภาษณ์คนที่เรียนสถาบันเดียวกับดร.เอว่าเฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์เป็นใครอะไรยังไงว่าคือเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าดร.เอเนี่ยโม้เฮอร์เบิร์ตไอน์สไตน์ไม่ได้เป็นหลานไอน์สไตน์ และผลจากการที่สื่อเล่นประเด็นนี้อย่างหนักเนี่ย ทำให้เรตติ้งของพี่เอเนี่ยร่วงลงมาเลย ดร.เอวูบไปพักหนึ่งเลยนะดีว่าตอนหลังเนี่ยมาลุยคะแนนฟื้นออกมาได้มาเป็นลำดับ2อะนะนี่คืออิทธิฤทธิ์ของสื่อไง ถ้าสื่อเล่นเนี่ย
อืม
แล้ววันนี้สื่อไม่เล่นคุณพิธาเลยเนี่ยผมถามว่าบก.ทั้งหลายที่คุยอวดอ้างนักหนาเป็นมืออาชีพเนี่ยนะ ทำไมเงียบอ่ะจริงๆสนุกจะตายนะถ้าผมเป็นบก.เนี่ยผมจะแอสไซน์ลูกน้องผมไอ้เรื่องภาพเขียนนะ ไปถาม อาจารย์ด้านวิจิตร ศิลป์นะอาจารย์ด้านจิตรกรรมว่าเอ๊ะอาจารย์คะเป็นไปได้ไหมที่ภาพนี้คุณพิธาจะวาดก่อนโมเน่ หรือวาดตรงกันหรืออะไรยังไง ให้อาจารย์เอามาให้ความเห็นในเชิงวิชาการ นะ อะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ไม่มีเลยไม่มีการทำสกู๊ปไม่มีการเจาะไม่แม้แต่วิพากษ์วิจารณ์หรือแม้แต่นำเสนอ นะเรื่องนี้เหมือนกันนะถามนักประวัติศาสตร์ดู โอ้ทำได้เยอะแยะนะความสามารถผมคิดว่าบก.สำนักข่าวใหญ่ๆนั้นมีอยู่แล้ว แต่เลือกที่จะทำเป็นไม่สนใจ เลือกที่จะไม่เห็น นะ
อืม
ประเด็นเวลาเราพูดแบบนี้นะผมเคยโดนโต้แย้งโอ้ยเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อย เราต้องดูวิสัยทัศน์ของเขาความคิดเขามีต่อบ้านต่อเมืองไม่ใช่มาจับผิดเรื่องเล็กๆน้อยๆคือไอ้วิสัยทัศน์เนี่ยนะ ผมเขียนให้คุณนันทิยาอ่านก็ได้หรือคุณนันทิยาเขียนให้ผมอ่านเนี่ยผมก็จะเป็นผู้มีวิสัยทัศน์แล้ว เหมือนกับที่ใครอ่ะ คนกรุงเทพ1,300,000 คนเคยเห็นวิสัยทัศน์ของคุณชัชชาติแล้วก็ตัดสินใจซื้อลงคะแนนให้คุณชัชชาติผ่านมาปีหนึ่งวิสัยทัศน์เป็นยังไงอ่ะ ใครก็เขียนได้แต่ไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันคือตัวตนของนักการเมือง นะไม่ใช่งานตัวเองแล้วบอกว่าเป็นงานตัวเองเนี่ย คุณกล้าแบบเนี้ยไอ้นี่ไม่ใช่บ้าน โคตรตระกูลตัวเองแล้วบอกว่าโคตรตระกูลตัวเองไปอยู่ในนั้น กล้า อะไรแบบเนี้ยนะงานศพพ่อเอาให้สัมภาษณ์รายการหนูแหม่มแบบหนึ่งมาให้สัมภาษณ์สรยุทธ์อีกแบบหนึ่งต่างกรรมต่างวาระพูดไม่เหมือนกันทั้งที่เป็นเรื่องเดียวกัน นี่ต่างหากที่เราจะต้องมาพิจารณาว่านักการเมืองคนนี้มันเป็นคนแบบไหนกันแน่ ไปเอาวิสัยทัศน์มาเนี่ยโอ้โหผมเขียนให้ก็ได้ นะให้สวยหรูยังไงก็ได้